ศาสตราจารย์ ดร.ไพรัช ธัชยพงษ์ กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศ ตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พร้อมด้วย ดร.กรรณิกาเฉิน รองผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ตัวแทนจากสถานเอกอัครราชทูต สาธารณรัฐประชาชนจีน ประจำประเทศไทย จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมเปิดนิทรรศการ Xue Long 2 and see the unseen in Polar Regions ในโอกาสการมาเยือนไทยของเรือตัดน้ำแข็งเสี่ยวหลง 2 เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเจริญพระชนมายุ 70 พรรษา 2 เมษายน 2568 และเฉลิมฉลองในวาระครบรอบ 50 ปีของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยจีน และมาทำความรู้จักกับเรือเสี่ยวหลง 2 เรือตัดน้ำแข็งเพื่อการวิจัยขั้วโลกที่ทันสมัยที่สุดของจีน ด้วยเทคโนโลยีการหมุนอิสระ 360 องศา แบบ 2 ทิศทาง ลำแรกของโลก ณ ศูนย์การค้าสยามพารากอน ในวันที่ 14-25 พฤษภาคม และจะแวะเยือนทะเลไทย ณ ท่าเรือจุกเสม็ด การท่าเรือสัตหีบจังหวัดชลบุรี ระหว่างวันที่ 19-23 พฤษภาคมนี้